สวัสดีครับ พี่น้องสวยๆพี่น้อง หลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็ ลงทงทา หาเลาะเนี่ยอยู่ในกินนี่ก็เหรอครับ เดี๋ยวมาทางทงทางทาไปแล้วมันเนี่ย มาเบิ่งของงามพี่น้องเอ้ยครับ ทางหน้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปแล้ว พาพี่น้องมา ให้จีโป้มือนี่พี่น้อง มาลอมกันครับ ว่าจะหมันมาหมันครับ น้ำกอกขี้ป้วมครับ ก่อนมันกูแท้พี่น้อง มันขี้ป้วมพี่น้อง มาลุ้นกันครับ ลุ้นมันหูแรกพี่น้อง อันดับแรกจะกลนแล้วก็นะพี่น้องนะขุดออกจังหน่อยครับ ขุดออกพ่อนบิดหูมันครับ พ่อนบิดหูเหินมันหูนี้น้ำมันเหรอครับ ตรงก้นออกไปให้ไกลๆไปครับ ถ้าบ่ก้นไกลหูน้ำมันนี่มันสิขึ้นไปหูน้ำมันครับ ก้นแล้วมันจะน้ำให้พี่น้อง เบิ่งนำกันครับ เอารอเบิ่งบัดมันสิออกเด้อพี่น้องเด้อ ออกมาแล้วพี่น้อง ไป อันนี้ก็ติดถมไว้ที่ละครับ ไปเบิ่งหูไม้มันกันเรื่อยๆครับ พี่น้องครับหลังจากน้องคุณแล้วมันนี้ก็เตรียมน้ำให้แล้วพี่น้องนะ เอามาลุ้นกันครับมันจะพอลอกกันมา น้ำท่วมเพิ่นครับ รอลุ้นกันพี่น้อง ขันน้ำบกเขาก็เทน้ำอีกครับ ลุ้นเบิ่งว่ามันจะออกง่ายบ่ มันบ่ออกง่ายเขาก็ปล่อยนี่แหละพี่น้องเขาก็ไปหาขุดหูไม้ครับ ขุดหูไม้ไปถ่ายเลยครับ อยู่ใกล้กันนี่แหละพี่น้อง หูนี่บอกไงมาเบิ่งหูนี่ครับ มันถึงออกอยู่พี่น้องเอ้ยถ่าเขาเดี๋ยวครับ มาเบิ่งหูนี่ อยู่ใกล้กันนะพี่น้อง ออกมาแล้วพี่น้อง <laughs> ตัวออกง่ายก็ออกง่ายครับ หูนี่เป็นตัวนี้ออกอยู่ครับเดี๋ยวให้หูนี่ต่อก่อน แล้วก็ถมไว้ทีละพี่น้องเอ้ยครับ ถมหูไปคือเขาครับ หูนี่ออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้วก็ถมไว้ทีละครับ ก็ถมหูไว้ถมหมองห้อง ถมไว้คือเก่าครับ ถมไว้เพราะว่าบ่อยมัน พี่น้องบ่ให้คู่เปียครับ ครับไปมันกันเรื่อยๆครับ หูหนึ่งพี่น้อง คนกันเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ ก็สิขุดก่อนพี่น้องขุดออกให้มัน รองรับหมองรองรับน้ำครับ พอตะปองหูมันแล้วมันนี่ก็น้ำมักไห้ครับ แนมเลยพี่น้อง เห็นบนน้ำกันครับ ออกง่ายครับบ่ออกง่าย ทั้งตัวก็ออกยากครับทั้งตัวก็ออกง่ายครับ ขันน้ำบกเขาก็เอาลงอีกครับ อ๋ออยู่นี่แหละครับ ไปเบิ่งหู้ไม้เหมือนกัน พี่น้องมาหลุนหู้นี้ต่อครับ หูหันมาตั้งออกอยู่พี่น้องเอ้ยครับ เบิ่งสิออกบ่หู้นี่ออกง่ายบ่ นี่คือยังวิถีชีวิตหาอยู่หากินอีกแบบหนึ่งของคนอีสานเฮาครับ เพราะว่าอยู่น้ำคูแท้นี่ เฮาบ่กลนครับเพราะว่าย่านคูเปียย่านคูขาดหาแต่น้ำมาครับเฮาก็ต้องใส่ระบบ น้ำท่วมเอาครับ น้ำท่วมหูมันเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาพี่น้อง ถ้าเบิ่งอย่างนั้นครับ รอหลุดเบิ่งมันจะขึ้นง่ายบ่ขึ้นง่าย บ่ขึ้นเฮาก็ตอกน้ำลงเดี๋ยวครับพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยครับ ลังตัวก็ออกง่ายยากลังตัวก็ออกง่ายพี่น้อง บ่เสมอไปหรอกครับ มาแล้วต้นพี่น้อง ออกมาแล้วออกมาแล้ว มาเป็นนางเหรอครับ ผมไปคือเก่าครับ หากอบไปเรื่อยกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องจุดนี้สี่หู้ครับ เบิ่งกันหู้ใดสิออกก่อนกันพี่น้อง นี่หูเหนียวมาแล้วพี่น้อง หูเหนียวมาแล้วครับหูเหนียวออกมาแล้วพี่น้อง สองแล้วครับสองแล้วสองแล้ว ออกแล้วสองหูครับ หูได้ออกแล้วเขาปิดไว้พี่น้อง ปิดไว้ครับ หูได้ออกแล้วก็ปิดไว้ เดี๋ยวสองหูมานี่ครับ เหมือนกันสองหูนี่กับหูนี่หูได้สองก้อนกัน น้ำบกเขาแข็งสิละครับ เติมน้ำไปเรื่อย สองตัวนี้อึดใจครับ ว้า พุงน้ำจ้าก่อนพี่น้อง ดันน้ำขึ้นมาครับพุ้ยตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว ตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะ รอหูนี่ครับดุนมึงกัน ออกง่ายทั้งบ่ตัวเนี้ย มันบอกเขาก็ปล่อยเนี่ยพี่น้อง ไปหาเบิ่งคนหูไหมครับหูเนี่ยก็สิปล่อยไปนี่ จ่อเบิ่งมันนี่ขึ้นย่ำเลยครับจะมาขึ้นมาเอาเนาะพี่น้องเนาะ หาหูใหม่ไปเรื่อยๆครับ คนไปสิแหละครับ คนแล้วเขาก็น้ำขวากครับ เบิ่งตัวนี้จะขึ้นง่ายป่ะพี่น้อง นั่งฝอเลยครับตัวเนี้ย หนวดขึ้นมาแล้วพี่น้องหนวดมันนั่นน่า <laughs> ไป ก็สิก่อไปเรื่อยแหล้วครับก่อจังนั้นนี่พออยู่พอกินหมดแล้วครับจาก40 50ตัวครับ จังมาลุ้นกันนะพี่น้องนะจังมาเบิ่งกันว่าเฮาจะได้หน่อยหลายปานใดครับ ก่อนพี่น้องเบิ่งกันล่ะครับ สิก่อไปเรื่อยแล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็ได้บาง10ตัวละ สิก่อมันได้พออยู่พอกินครับ หาไปเรื่อยแล้วพี่น้องครับพี่น้องมาฮอดก็มาฮอดห่มครับมาเซาห่ม มาเบิ่งห่มนี่พี่น้องเอ้ยครับจอกไว้เรียบร้อยแล้วครับ สองหูครับ สามหู สี่หู ห้าหู หกหู เจ็ดหู แปดเก้า10หูครับ เบิ่ง10หูนี่ มาลุ้นกันลุ้นไปทีละหูครับ สิก่อไปทีละหูพี่น้องเบิ่งครับ สองหูนี่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกันครับ นี่สองหูนี่คือแล้วหูตึงไปแล้ว มันแล้วหูหนึ่งครับ เห็นหูหนึ่งนะพี่น้องนะครับ อันนี้ก็สิกรอกหูนี่ตัวครับกับหูนั่น ตัวหูนี่จะขึ้นครับ เนี่ยใส่กันได้พี่น้อง กรอกหูนี่ตัวเลยครับ นี่หูนี่ขึ้นมาแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวหูนี่กับหูนี่ครับ ถมหูนี่ก่อน หูได้ออกแล้วถมเลยครับจังสิจำได้ สองหูนี่ขึ้นออกพี่น้อง มาทำหูนี่ครับ รอเบิ่งหูใดสิออกก่อนกัน โอ้หูนี่ก็เปียงน้ำนี่พี่น้อง เป็นหูปวกอัดหูปวกก่อนครับ ให้แรงที่แหละครับ ย่างเบิ่งกันไปนี่ นี่ตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับ เหลือฮูนี่ไปที่นี่ครับ ฮูนี่ออกแล้วทั้งสอง อัดไปครับ อัดไปคือเก่าครับ รอลุ้นฮูนี่กับฮูนี่ไปที่นี่ โอ้ ฮูนี่น้ำบกแล้วครับ บกไว้แต่ว่า มันใส่ฮูปวกว่า แน่ น้ำบกเหลยๆ ลงไปเลยครับ ฮูออกยากก็ออกยากครับ ฮูออกง่ายก็ออกง่ายง่าย ฮูนี่ออกมาแล้วพี่น้อง ฮูนี่ออกไปออกอยู่นี่พี่น้อง ขังไปเลยครับ บ่ได้บอก เหลือสี่ฮูนี่พี่น้อง ออกก่อนครับ ออกไปก่อน ฮูนั้นออกยาก ปล่อยนี่ก่อนพี่น้อง ครับ ไปหาเอาฮูใหม่ก่อนไปเลี้ยงครับ โอ้ย ตาย โอ้โห มันขี้ตมพี่น้อง <laughs> มันนี่ปอดปอดเดี๋ยวเขาเป็นหยังบุญ สงสัยขึ้นฮูเหินมั้ง บ่ทันออกอยู่พี่น้อง ฮูนี่ครับ อ๋อ มันบ่ออกอยู่นี่ ไป มาลุ้นสองฮูนี่ก่อนพี่น้อง บ่ได้บ่ออก ปล่อยให้มันครับ ฮูนี่ก็ที่อัดไว้นี่นะ ก็เดี๋ยวน้ำให้ไว้ครับ หาอยู่หากินเฮ็ดแบบนี้แหละครับ ฮะ นั่งลุ้นมาที่เนี่ย มึงว่าสามฮูนี่มันสิออกกันครับ เตรียมน้ำก่อนพี่น้อง เตรียมน้ำไว้ก่อนครับ เต้นบก พวกนี้บ่ยอมออกเลยครับ ผมบอกไปเนี่ยครับพี่น้อง เฮ้ มันออกมาแล้วพี่น้อง ออกมาแล้ว ออกมาแล้ว โอ้ย เป็ดเลยครับ เอารุ่นสองสามหูนี่มานี่พี่น้อง เตรียมน้ำก่อนพี่น้อง น้ำอยู่ไกลครับอันเนี้ย รุ่นมันสองหูนะครับ สองสามหูนี่ละ มันจะออกบ่ นั่นออกจะละ ลุ้นกันครับ อึดใจหนาวเหย้าเถอะ นั่น มันแล้วครับ เนี่ย ขึ้นไปแล้ว โอ้ พ่วงมาได้เลย นั่น นี่ เดี๋ยวหูนี่ไปที่ไหนครับ กับหูยังขาง รอเบิ่งสิออกบ่ ตัวนี้อึดใจโดนครับ ตัวสิออกได้กระโดนครับ ตัวนี้ถือน้ำเด็ดพุ่งเลยพี่น้อง เอา ลุ้นไปเรื่อยครับ เอา หูนี่บ่ออกครับ ปัดไปเลยครับ ลุ้นมันสองหูนี่ไปที่นี่ ลองมาสองหูนี่ หูไหนสิออกก่อนกันมาเนี่ย น้ำให้กันพี่น้อง นั่นมาแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ตัวให้ก้อนออกก่อนเลยครับ ตัวเถอะครับ นี่ตัวนี้ขึ้นมาแล้วครับ สองตัว คิดไปดีๆอย่างที่ละครับ คือเก่า หลังจากเข้าให้แล้วครับ ไปลุ้นกันไปเรื่อยครับ ครับพี่น้อง หลังจากเอาหายมาได้หลายอยู่ครับ มีเต้นเป็นตองครับ 40 50ตัวแล้วพี่น้องเอ้ยครับ ไม่ได้ไปตองครับ ฟังเสียงเลยครับ เอาไปตองใส่มันยังประกัดกันครับ นี่คือชีวิตของคนอีสานการหาอยู่หากินไปอีกแบบนึงพี่น้องครับ หาหยิบปมน้ำพุแท้โดยที่ว่าบ่เขาบ่ตะก้นเลยครับเขาจอกพ่อน้ำหงพ่อขังน้ำอยู่เนี่ยเขาก็เอาน้ำกอกลงครับ ก็ได้คือกันครับคือว่าน้ำท่วมมันขึ้นมาครับ เอา ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องนะ ให้กำลังแรงใจมาอยู่ตลอดครับ อยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ต่างถิ่นต่างแถวครับ ขอบคุณหลายๆครับ กำลังแรงใจจากพี่น้องเก่าล่ะ ถ้าพี่น้องบ่ให้กำลังแรงใจก็อยู่บ่ได้ครับ เอา สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้นะพี่น้องเนาะมื้อนี้พอกันไหมครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ